ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะ มาพบกับแอดมินพรชนกอีกแล้วนะคะ กับบรรยากาศบ้านๆค่ะ วันนี้จะพาไปถอนต้นกล้ากะหล่ำปีนะคะนำมานับแล้วก็มาชำให้รากงอกก่อนที่จะนำไป ลงแปลงนะคะ มาพร้อมกับนิยายเรื่อง ตราบธุลีมิอาจลืมเลือน วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่2แล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ตราบธุลีมิอาจลืมเลือน เรื่องโดย Yenchaboy เรื่องการตายของเขา ทุกคนโกหกเธอ พวกเขาล้วนปิดบังเธอ และไม่รู้ว่า พ่อกับแม่ของเธอจะทราบเรื่องนี้ด้วยหรือไม่ แต่ถึงยังไงเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้ว เขาไม่อยากมีเธอในชีวิต จนต้องลำบากจากบ้านไปนานหลายปี มันก็เป็นคำตอบแล้วว่า เธอควรตัดใจจากเขา คิดได้เช่นนั้น มือเล็กก็เช็ดน้ำตาตัวเองออก ก่อนจะเดินเข้าไปอาบน้ำเพื่อให้รู้สึกสบายตัวขึ้น ซึ่งเธอก็เข้าใจเหตุผลแล้วว่า ทำไมวันนี้ต้นอ้อถึงได้มาพูดแปลกๆกับเธอ ที่อยากให้เธอเริ่มใหม่กับคนอื่น ก็คงเป็นเพราะลูกชายที่ได้มีรักครั้งใหม่เช่นกัน บ้านที่วาและต้นอ้อ เสียงโทรทัศน์ดังคลอเบาๆในห้องนั่งเล่น ที่มีพ่อแม่ลูกนั่งฟังข่าวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาในรอบหลายปี ต้นอ้อลูบศีรษะลูกชายเบาๆด้วยความคิดถึง โดยไม่สนใจหน้าจอโทรทัศน์เลยสักนิด วันนี้แม่ไปบ้านป้ายาหยีมา ไปเจอน้องแพงด้วยนะลูก น้องยังไม่มีใครนะ ต้นอ้อว่าขึ้น พร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน แต่ก็ไม่ได้รับปฏิกิริยาใดๆจากลูกชาย แม่ลองถามน้องแล้ว ดูน้องยังไม่ลืมมาสู่นะลูก เจ้าของใบหน้าหล่อเหลานั่งเงียบ ไม่พูดไม่จา สีหน้าเรียบเฉย ไม่บ่งบอกถึงอารมณ์ใดๆในตอนนี้ ทำเอาผู้เป็นแม่หน้าเสียไปเล็กน้อย เพราะคิดว่าลูกชายคงไม่หลงเหลือพระแพงอยู่ในความทรงจำอีกแล้ว เอาล่ะ ไปทานข้าวกันเถอะ พ่อหิวข้าวแล้ว ที่วาตัดบทขึ้น ก่อนจะเดินนำภรรยาและลูกชายเข้าไปยังห้องอาหาร เตรียมตัวพร้อมหรือยัง อีก2 วันข้างหน้าก็จะถึงวันงานแล้ว เสียงทุ้มของผู้เป็นพ่อดังขึ้น ขณะที่ทุกคนกำลังตั้งใจทานอาหารตรงหน้าอยู่ พร้อมเสมอครับ แล้วคิดไว้หรือยัง ว่าจะทำยังไงต่อไป ครับ เดี๋ยวมันก็ดิ้นมาหาเราเองครับ ผู้เป็นพ่อพยักหน้ารับ แล้วไม่ได้พูดอะไรต่อ นอกจากนั่งทานข้าวเงียบๆ ก่อนที่ชายหนุ่มจะขอตัวกลับคอนโดไป ต้นอ้อก็ได้พูดคุยปรึกษาสามี เรื่องของลูกชายและพระแพง จึงได้รับคำตอบกลับมาว่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมาสุ พวกเขาไม่อาจเข้าไปก้าวก่ายได้ นั่นจึงทำให้ผู้เป็นภรรยาตัดใจที่จะพูดเรื่องนี้กับลูกชายอีก 2 วันผ่านไป งานเลี้ยงฉลองเปิดตัวธุรกิจใหม่ ภายในโรงแรมหรูชื่อดังใจกลางเมือง เป็นไปอย่างคึกคัก บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยผู้คนมากหน้าหลายตา ทั้งนักธุรกิจ นักการเมือง เซเลบ ดารา ต่างมาร่วมงานนี้กันอย่างคับคั่ง พระแพงนั่งนิ่งอยู่ในรถยนต์คันหรูกับพ่อแม่ ขณะที่รถยนต์กำลังเคลื่อนเข้าไปในเขตโรงแรม ตลอด2 วันที่ผ่านมา เธออยู่กับตัวเอง ได้ทบทวนเรื่องราวต่างๆมากมาย และพยายามหลีกเลี่ยงการไปเจอต้นอ้อและทิวามาโดยตลอด และงานเลี้ยงในครั้งนี้ เธอก็ได้ปฏิเสธไปแล้วว่า จะไม่ไปร่วมงาน แต่ผู้เป็นพ่อก็ไม่ยอม สุดท้าย เธอก็ตั้งมานั่งอยู่ในรถเฉกเช่นตอนนี้ เป็นอะไรนะลูก ทำไมหน้าบึ้งแบบนั้นล่ะ งานเลี้ยงบ้านคุณป้าต้นอ้อเลยนะคะ ผู้เป็นแม่ว่ายิ้มยิ้ม เปล่าค่ะ แพงก็แค่รู้สึกเหนื่อย ง่วงนอนมากกว่าน่ะ เธอยิ้มบางส่งไป เพื่อให้ผู้เป็นแม่สบายใจ ทั้งสามลงจากรถเดินเข้าไปในงาน สิ่งแรกที่เห็นคือเจ้าของงานอย่างทิวาและต้นอ้อ กำลังยืนต้อนรับแขกอยู่หน้างาน เธอเดินเข้าไปทักทายทั้งสองพร้อมพ่อกับแม่ ยินดีด้วยนะคะ คุณลุงคุณป้า เธอยื่นช่อดอกไม้ที่เตรียมมาให้ต้นอ้อ ที่ในตอนนี้น่าเสียไปเล็กน้อย เมื่อได้ยินสรรพนามที่เปลี่ยนไป ค่ะ ขอบใจมากนะคะลูก เข้าไปในงานกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวแม่พาเข้าไป ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณป้ารับแขกต่อเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ต้นอ้อพยักหน้ารับยิ้มน้อยๆ ก่อนที่เธอและครอบครัวจะเดินเข้างานไป เธอเข้าไปทักทายผู้ใหญ่ทุกคนจนครบแล้ว ก็ขอตัวออกมา ยืนหลบมุมอยู่ไกลๆ พระแพงอยู่ในชุดราตรียาวสีชมพูอ่อน เผยลาดไหล่เล็ก และแผ่นหลังขาวเนียน หนุ่มๆภายในงานต่างจับจ้องมาที่เธออย่างให้ความสนใจ แต่ทุกคนก็ต่างรู้ดีว่า หญิงสาวนั้นไม่เปิดรับใครเข้ามา เพราะยังไม่ลืมลูกชายเจ้าของงานนี้ไม่ได้ ทว่าในขณะที่เธอกำลังคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่นั้น ก็มีใครอีกคนเข้ามาสะกิดไหล่เธอเบาๆ หญิงสาวได้สติ หันกลับไปมอง ก็พบกับชายแปลกหน้า ที่ดูดีมีภูมิฐาน ยืนยิ้มให้กับเธออยู่ สวัสดีครับ ผมภาคภูมิครับ คุณ พระแพงค่ะ คุณพระแพง ยินดีที่ได้รู้จักครับ ลักยิ้มบนแก้มทั้งสองข้างของเขา ส่งให้เขาดูดีขึ้นไปอีก เช่นกันค่ะ คุณพระแพงมาคนเดียวเหรอครับ เปล่าหรอกค่ะ มากับครอบครัวค่ะ ชายหนุ่มพยักหน้ารับ ผมก็เป็นตัวแทนครอบครัวครับ มาคนเดียวไม่รู้จักใครเลย คนที่รู้จักก็ยังไม่มา งั้นผมขออยู่คุยกับคุณพระแพงก่อนได้ไหมครับ ได้สิคะ เธอตอบรับยิ้มยิ้ม ทั้งสองพูดคุยกันอยู่นานสักพัก คนรู้จักเขาก็มา ทั้งสองจึงแยกย้ายกัน และแล้วเวลาของพิธีการต่างๆก็มาถึง เจ้าของงานต่างขึ้นเวที กล่าวขอบคุณแขกในงาน และธุรกิจใหม่นี้อยู่สักพัก ก็ถึงช่วงเซอร์ไพรส์ที่เจ้าของงานจะมอบให้แขกทุกคน แล้วก็ถึงเวลาสำคัญที่เราจะเปิดตัวผู้บริหารแล้วนะครับ กราบเรียนเชิญ ท่านผู้บริหารขึ้นบนเวทีโชว์ตัวให้ทุกคนได้เห็นหน้ากันเลยครับ พิธีกรกล่าวจบ เสียงปรบมือก็ดังขึ้น พร้อมกันทั้งห้องโถง พระแพงสังเกตเห็นว่าพ่อกับแม่มองหาเธออยู่ แต่หญิงสาวก็ไม่คิดที่จะเดินเข้าไปหาทุกคน เพราะเธอรู้ดีว่า ใครที่กำลังจะขึ้นไปบนเวทีในตอนนี้ ไม่นาน คนที่เธอจำได้ขึ้นใจ ก็เดินขึ้นเวทีไป มาสู่ในตอนนี้ไม่ได้แตกต่างไปจากเมื่อก่อนนักสำหรับพระแพง แววตาท่าทีของเขานั้นยังคงเฉียบคมและเย่อหยิ่งเช่นเดิม ร่างสูงอยู่ในชุดสูทสีดำสุดเนียบ ผมหนาเซ็ตขึ้นเป็นทรง เผยให้เห็นใบหน้าหล่อเหลาได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น เสียงฮือฮาภายในห้องโถงดังก้องไปทั่วบริเวณ เมื่อคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อ5 ปีก่อน กลับมายืนตัวเป็นๆอยู่บนเวทีในตอนนี้ สวัสดีครับ ผมมาสุ ยินดีที่ได้เจอทุกท่านอีกครั้ง และหวังว่า จะได้รับการสนับสนุนจากทุกท่านเช่นเดิมเสมอมา ขอบคุณครับ ประโยคสั้นๆ เรียกเสียงปรบมือและเสียงฮือฮาจากทุกคนได้เป็นอย่างดี ก่อนที่เขาจะเดินถอยหลังเพื่อให้ผู้เป็นพ่อได้พูดต่อ พระแพงจ้องมองชายหนุ่มบนเวที ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความรู้สึกสมเพชตัวเอง ทั้งสองเผลอสบตากันเข้าพอดี รอยยิ้มเหยียดเผยขึ้นบนใบหน้าของเธอ ก่อนที่หญิงสาวจะวางแก้วในมือลงบนโต๊ะ แล้วหมุนตัวเตรียมออกจากงานไป ทว่า จังหวะนั้น เธอก็บังเอิญเห็นหญิงสาวแสนน่ารัก พร้อมกับช่อดอกไม้ช่อใหญ่ เดินผ่านหน้าเธอไป นั่นก็ยิ่งทำให้พระแพงพูดอะไรไม่ออกอีกต่อไป ตอนนั้นที่อยู่กับแพง คงอึดอัดมากเลยสินะ หญิงสาวตัดพ้อกับตัวเองเบาๆ ก่อนจะเดินออกจากงานเลี้ยงไป อย่างไม่สนใจใครอีก พระแพงเรียกแท็กซี่กลับบ้าน สายตาทอดมองไปตามท้องถนนอย่างใช้ความคิด เธอรู้จักกับมาสุตั้งแต่เกิด เพราะพ่อกับแม่รู้จักกัน ทั้งสองเป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เด็กจนโต มาสุมีนิสัยเงียบ สุขุม เย่อหยิ่ง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอ รุกเข้าหาชายหนุ่มมากขึ้น จนก่อเกิดเป็นความรัก หญิงสาวทำทุกทางเพื่อให้เขาสนใจ เอาใจเขาต่างๆนานา จนสุดท้ายเธอก็ได้เขามาเป็นแฟน และได้มั่นหมายกันในที่สุด ตลอดเวลาที่คบหากันนั้น เธอมักจะได้รับการดูแลจากเขาเป็นอย่างดี แม้เขาจะไม่ค่อยแสดงออกก็ตาม แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นเธอที่เป็นฝ่ายเรียกร้องทุกอย่าง จนมีเหตุการณ์นั้นจึงทำให้เธอเข้าใจแล้วว่า เขาไม่ได้สนใจเธอแม้แต่นิดเดียว ทุกอย่างที่เขาทำทั้งหมดก็เพราะเห็นแก่ผู้ใหญ่ มาสุไม่ได้รักเธอเลย มาสุเดินพูดคุยกับแขกในงานจนเกือบหมด ก็เตรียมเดินมายังโต๊ะที่ครอบครัวนั่งอยู่ทันที แต่ทันใดนั้นก็มีช่อดอกไม้ช่อใหญ่ยื่นมาตรงหน้าเขา พร้อมกับเจ้าของใบหน้าแสนน่ารัก ยินดีด้วยนะคะท่านประธาน สายป่านฉีกยิ้มให้เขาด้วยความยินดี มาสู่รับดอกไม้มาถือไว้ในมือ พร้อมรอยยิ้มบาง ขอบคุณครับ ไปนั่งก่อนไหมคะ ฉันจะพาไป ไม่เป็นไรค่ะ ป่านแค่มาแสดงความยินดีกับคุณเฉยๆ ป่านกลัวว่าพ่อจะมางานนี้ด้วย ป่านยังไม่ได้บอกพ่อเลยค่ะว่ากลับเมืองไทยแล้ว เดี๋ยวจะมาเซอร์ไพรส์เอา ป่านขอตัวกลับก่อนนะคะ มาสุพยักหน้ารับ แล้วหญิงสาวก็เดินออกไป หลังจากสายป่านเดินหายไป ชายหนุ่มก็ยื่นช่อดอกไม้ให้นาทีลูกน้องคนสนิท ก่อนจะเดินมุ่งหน้าไปยังโต๊ะที่พ่อกับแม่ และแขกคนสำคัญอย่างภูผาและยายี นั่งร่วมโต๊ะกันอยู่ด้วย สวัสดีครับคุณอา ชายหนุ่มยกมือไหว้สองสามีภรรยาอย่างคุ้นเคย สวัสดี ไม่เจอหลายปี นิ่งขึ้นเยอะเลยนะ ภูผาว่าขึ้นยิ้มยิ้ม แต่เขาก็ไม่ได้ตอบอะไร นอกจากยิ้มบางส่งไป ชายหนุ่มมีบางอย่างในใจอยากจะถามออกไป แต่ก็ได้แค่เงียบไว้เท่านั้น แล้วน้องแพงไปไหนแล้วคะ ไม่ใช่ว่าตกใจแล้วหนีไปแล้วหรอคะ ต้นอ้อถามขึ้น เมื่อไม่เห็นหญิงสาวอยู่กับพ่อแม่ กลับไปแล้วค่ะ ส่งข้อความมาบอกว่าปวดหัว ขอตัวกลับตั้งแต่มาสุยังไม่ขึ้นเวทีเลยค่ะ อ้าวเหรอคะ แล้วเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ ไม่หรอกค่ะ คงพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ บ่นง่วงนอนมาตลอดทางเลย อ๋อค่ะ แต่ถ้าน้องแพงรู้ว่ามาสุยังมีชีวิตอยู่ น้องจะเสียใจหรือว่าดีใจกัน ต้นอ้อลูบแขนลูกชายอย่างเป็นกังวล คงจะดีใจจนแทบทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ ยาหยีว่ายิ้มยิ้ม เพื่อไม่ให้ทุกคนเป็นกังวล แล้วมาสุล่ะ อยากเจอน้องหรือเปล่า ภูผาถามขึ้น เพื่อดูท่าทีของคนตรงหน้า ก็อยากเจอครับ ไม่ได้เจอกันนาน ภูผาทำเพียงพยักหน้ารับ แต่ก็ไม่ได้ถามถึงเจ้าของช่อดอกไม้เมื่อสักครู่แต่อย่างใด ทุกคนยืนพูดคุยกันอยู่นาน จนงานเลี้ยงจบลุล่วงไปได้ ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน วันเวลาล่วงเลยมาเกือบ1 สัปดาห์ พระแพงยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับครอบครัวอย่างจริงๆจังๆเลยสักครั้ง และวันนี้เธอคงไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป เพราะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ หญิงสาวตื่นมาในช่วงสาย ก่อนจะลงมาชั้นล่าง เพื่อหามื้อเช้าทาน ในขณะที่เธอกำลังเดินลงมานั้น ก็ได้ยินเสียงพูดคุยกัน ดังมาจากห้องรับแขก เธอจึงเดินไปแอบดู แต่ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ ผู้เป็นแม่ มองมาทางนี้พอดี ทำให้เธอจำต้องเดินเข้าไปด้านใน สวัสดีค่ะ คุณลุง คุณป้า เธอยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทั้งสอง โดยไม่สนใจร่างสูงที่นั่งอยู่ข้างกันแม้แต่น้อย สวัสดีจ้ะน้องแพง วันนี้หยุดเหรอคะลูก ค่ะคุณป้า มานั่งด้วยกันก่อนสิจ๊ะ ยาหยีเรียกลูกสาว เสียงนุ่ม ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีแพงยังไม่ทานข้าวเช้านะคะ อ้าว เหรอคะ งั้นก็ไปทานเถอะลูก เธอยิ้มรับ แล้วก็เดินออกจากตรงนั้นไปทันทีโดยไม่มองหน้าใครอีก พระแพงถือถ้วยข้าวต้มกุ้งหนึ่งชามมายังสวนหลังบ้าน เพื่อหลีกเลี่ยงทุกคน หญิงสาวทานข้าวไป ดูหนังไปอย่างสบายใจ โดยไม่รู้เลยว่า ผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ด้านในนั้น กังวลแค่ไหน เมื่อเห็นท่าทีของเธอ นี่เราก็มารบกวนเวลาพักผ่อนนานแล้ว แม่ว่าเรากลับบ้านกันเถอะค่ะ ต้นอ้อที่ดูแล้วท่าไม่ดีจึงอยากขอตัวกลับ มาสุ ลูกมีอะไรจะพูดไหม ยังไม่ทันที่เจ้าของบ้านจะได้ตอบอะไร ทิวาก็พูดขึ้น จนลูกชายหันไปสบตากับผู้เป็นพ่อโดยอัตโนมัติ ผมจะขอไปทักทายน้องสักหน่อยครับ คำตอบของลูกชายเป็นที่น่าพอใจมากสำหรับทิวา มาสู่ลุกเดินออกไปยังห้องครัวทันที แต่ก็ไม่พบหญิงสาวอยู่ด้านใน แม่บ้านจึงเดินมาบอกว่า เธอทานข้าวอยู่ที่สวนหลังบ้าน ชายหนุ่มเดินไปเรื่อยๆ จนพบว่าเจ้าของร่างบาง ในชุดเสื้อสีขาวแบรนด์หรู ตัวโคร่ง กับกางเกงขาสั้นสีดำ กำลังนั่งทานข้าวไปด้วย ดูหนังไปด้วยอย่างสบายใจ ยิ่งก้าวเท้าเข้าไปใกล้เธอมากเท่าไหร่ กลิ่นหอมอ่อนๆที่คุ้นเคย ก็ลอยเข้าจมูกชัดขึ้นเรื่อยๆ เวลาทานข้าว ใครเขาบอกให้เล่นโทรศัพท์ เสียงทุ้มดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ จนร่างบางสะดุ้งตัวด้วยความตกใจ แต่เธอก็ไม่คิดที่จะหันกลับไปมองสักนิด เลือกที่จะกดเล่นซีรีส์ต่ออย่างไม่สนใจเขา มาสู่ที่เห็นเช่นนั้น จึงเดินเข้ามานั่งลงตรงหน้าเธอ ไม่ดีใจเหรอที่ฉันยังไม่ตาย เงียบ ไม่มีการตอบรับใดๆกลับมา ไม่คิดถึงฉันเหรอ หญิงสาววางช้อนลงอย่างเบามือ หลังจากทานข้าวคำสุดท้ายหมด แล้วคว้าโทรศัพท์มาไว้ในมือ ก่อนจะลุกเดินกลับเข้าไปในบ้าน โดยไม่สนใจชายหนุ่ม ทำราวกับเขาไม่มีตัวตนในสายตาเธอ มาสู่ได้แต่มองแผ่นหลังเล็ก เดินจากไปด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์อย่างนึกสนุก ไม่เจอกันนาน ดูนิ่งขึ้นเยอะนี่ เสียงทุ้มว่าขึ้นเบาๆ ก่อนจะเดินตามหลังเธอเข้าบ้านไป พระแพงกลับขึ้นมาบนห้อง และไม่ได้ลงไปด้านล่างอีกเลย ไม่รู้ว่าครอบครัวเขากลับไปหรือยัง แต่การเจอกันครั้งนี้ มันทำให้เธอรู้สึกว่า ทุกคนกำลังเล่นกับความรู้สึกของเธอ พ่อแม่ของเธอและเขาไม่ได้มีท่าทีตกใจที่ชายหนุ่มยังไม่ตาย นั่นก็เป็นที่รู้กันแล้วว่า ที่ผ่านมาพวกเขาโกหก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่หญิงสาวไม่กล้ามองหน้าทุกคนอย่างเต็มตาอย่างที่เคยเป็น1 สัปดาห์ผ่านไป บ้านหลังใหญ่ที่รายล้อมไปด้วยลูกน้องทั่วทุกมุมบ้าน กลิ่นบุหรี่ลอยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณสวนหลังบ้าน เจ้าของร่างท้วม นั่งสูบบุหรี่มวนที่3กำลังจะหมดด้วยใบหน้าเคร่งเครียด หลังทราบข่าวว่า คนที่เขาคิดว่าจัดการให้หายไปจากโลกนี้ได้นั้น ยังมีชีวิตอยู่ และกำลังกลับมาบริหารธุรกิจอีกครั้ง ส่งผลให้ลูกค้าที่หลั่งไหลเข้ามานั้นหดหายไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะธุรกิจบ่อนพนัน คุณพ่อคะ ป่านจะออกไปข้างนอกนะคะ เสียงลูกสาวดังมาจากในบ้าน
อย่ากลับดึกนักนะลูก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง มันมีความเคลื่อนไหวอะไรไหม ท่านครับ คนของเราตามมันไม่ได้เลยครับ ลูกน้องของมันจัดการทุกคนครับ ตอนนี้ เราเลยไม่รู้ความเคลื่อนไหวของมันเลยครับ โง่ ไอ้พวกโง่ พวกมึงไม่มีปัญญากันหรือไง ไปหาวิธีตามติดมันมาให้ได้ ถ้าพวกมึงทำไม่ได้ ก็ไปตายซะ
โกเมศชายสูงวัยที่ยังแข็งแรงอยู่ ชี้หน้าด่าลูกน้องอย่างหมดความอดทน ลูกน้องก็ได้แต่ก้มหน้ารับ แล้วเดินออกจากตรงนั้นไป
ถ้าฉลาดนัก ทำไมไม่หาวิธีให้พวกกูละวะ
ลูกน้องกัดฟันพูดเบาๆ หลังจากเดินออกมายังหน้าบ้าน เวลาผ่านไปนานสักพัก โกเมศก็เดินกลับเข้ามาในบ้าน และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ลูกน้องคนก่อน เดินหน้าตื่นเข้ามาหาเขา พร้อมกับโทรศัพท์ในมือ
ท่านครับ ดูนี่ก่อนครับ
ชายหนุ่มยื่นโทรศัพท์ไปตรงหน้าเขา ภาพถ่ายหญิงสาวเจ้าของรอยยิ้มหวานๆปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เลื่อนไปเรื่อยๆ ก็ปรากฏรูปคู่อย่างสนิทสนมกัน ของชายหญิงคู่หนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนั้นคือสายป่านลูกสาวของเขา และผู้ชายคนนั้นก็คือมาสุศัตรูหมายเลขหนึ่ง โทรศัพท์เครื่องหรูถูกเขวี้ยงลงบนพื้นแตกกระจายไม่เหลือชิ้นดี ใบหน้าแดงก่ำของโกเมศบ่งบอกได้ว่าเขาโมโหมากแค่ไหน เขาได้แต่ตั้งคำถามกับตัวเองว่า มาสุรู้จักลูกสาวเขาได้ยังไง ลูกน้องของเขาทำงานผิดพลาดอีกแล้วหรือไม่
ส่งคนไปตามติดสายป่าน ถ้าพวกมึงคลาดกับลูกกู กูจะฆ่าพวกมึงซะ
ว่าแล้วเขาก็ทิ้งตัว นั่งบนโซฟาตัวใหญ่อย่างหมดแรง พลางคิดหาวิธีจัดการมาสุไปด้วย ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่น เต็มไปด้วยผู้คนที่จับจองโต๊ะจนเต็มร้าน พระแพงกำลังนั่งทานซูชิของโปรดอย่างอร็ดอร่อย โดยมีหนุ่มหล่อนั่งทานเป็นเพื่อนอยู่ฝั่งตรงข้าม นั่นก็คือภาคภูมิ คนที่เจอกันในงานเลี้ยงวันนั้น ทั้งสองได้มีโอกาสแลกช่องทางการติดต่อกัน และได้พูดคุยกันมากขึ้น ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว หลังจากบังเอิญเจอกันที่ห้างแห่งนี้
อร่อยไหมครับ
เสียงทุ้มน่าฟังถามขึ้นอย่างสุภาพ อร่อยค่ะ แพงมาที่นี่ประจำค่ะ
จริงเหรอครับ อย่างนี้ก็ดีเลยสิ พี่จะได้มีเพื่อนทาน เพราะน้องสาวพี่ไม่ชอบอาหารญี่ปุ่นเลย มานั่งคนเดียวก็เหงา
พระแพงไม่ได้ตอบอะไร นอกจากยิ้มรับเท่านั้น หลังจากทานอาหารกันเสร็จ ก็มาเดินเล่นกันต่อ ในจังหวะที่หญิงสาวกำลังช่วยภาคภูมิเลือกเสื้ออยู่นั้น เธอก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเธอจากทางด้านหลัง จนภาคภูมิเข้าไปลองเสื้อ เธอจึงได้หันกลับมามอง แล้วก็พบว่าเป็นมาสุ ที่กำลังยืนกอดอก จ้องมองมาที่เธออยู่
เลิกยุ่งกับมันซะ
เสียงนิ่งดังขึ้น แต่เธอไม่สนใจ
ไม่ว่าเธอจะเมินฉันยังไงก็ตาม แต่กับผู้ชายคนนี้ ฉันขอให้เธอเลิกยุ่งกับมัน
เป็นใครคะ ถึงได้มาสั่ง เป็นพ่อเหรอคะ พระแพงหันไปพูดกับเขาด้วยสีหน้าไม่เข้าใจ
ไม่ได้เป็นพ่อ แต่เป็นคนที่หวังดี กลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้
ว่าแล้วมาสุก็เดินมาคว้าแขนเธอให้เดินตามเขาออกไป ปล่อยฉันนะ ไม่อย่างนั้นฉันจะตะโกนเรียกรปภ.จริงๆด้วย
ตะโกนสิ ถ้าเธอไม่อาย เธอก็รู้นิสัยฉันดีนี่
ฉันไม่รู้จักคุณ
ดี งั้นก็ลองตะโกนดู
ว่าจบ เขาก็ดึงแขนเธอให้เดินตามหลังไป ยังไม่สนใจใครทั้งนั้น พระแพงก็ได้แต่เดินตามแรงกระชาก อย่างไม่ปริปากพูดสักคำ เพราะเธอรู้จักเขาดี อย่างที่เขาว่า หญิงสาวก็ได้แต่ส่งข้อความไปขอโทษภาคภูมิเท่านั้น ก่อนที่มาสุจะจับเธอยัดเข้ารถ แล้วพาขับออกไป ตลอดการนั่งรถมานั้น ไม่มีเสียงพูดคุยกันระหว่างคนทั้งสอง มาสู่เหลือบมองคนที่นั่งข้างๆ จนเขาต้องเป็นฝ่ายยอมแพ้ เอ่ยปากคุยกับเธอก่อน
เชื่อเถอะ ที่ฉันทำไปก็เพราะหวังดีกับเธอทั้งนั้น แพง หันหน้ามาคุยกันดี
ๆ ชื่อเธอหลุดออกจากปากเขาเป็นครั้งแรก ทำเอาหญิงสาวเผลอใจสั่นขึ้นมาทันที แต่ก็ไม่ได้หันไปอย่างที่เขาบอก
พระแพง
ชื่อเต็มๆเริ่มมา น้ำเสียงก็เริ่มเข้มขึ้นเช่นกัน
พระแพงครับ หันหน้ามาคุยกับพี่หน่อยครับ
แต่แล้วประโยคนี้ของเขา ก็ทำให้เธอเผลอหันกลับไปมองเขาอย่างขาดสติ เขาแทนตัวเองว่าพี่กับเธอครั้งแรก มันทำให้หัวใจของเธอสั่นไหวอย่างห้ามไม่อยู่ จะให้คุยอะไรคะ ไม่เห็นมีอะไรต้องคุยนี่
มี เธอเข้าใจไหม ที่ฉันบอกว่าผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่คนดี
ตัวเองดีตายนักหรือไง หญิงสาวขมวดคิ้วแน่นอย่างไม่เข้าใจในคำพูดของเขา ที่เอาแต่พูดว่าคนอื่นไม่ดี
ก้าวร้าว
สายตาคมดุมองมาที่เธออย่างตักเตือน แต่พระแพงในตอนนี้ไม่ได้เกรงกลัวเลยสักนิด ยอมรับค่ะ ไม่ได้อ่อนหวานน่ารักเหมือนใครๆหรอกค่ะ มาสู่ที่กำลังจะพูดอะไรสักอย่าง ก็หยุดชะงักลง เมื่อเหลือบไปมองกระจก พบว่ามีรถยนต์ขับตามหลังมาไม่หยุด ตั้งแต่ที่ห้างสรรพสินค้าแล้ว คิดได้เช่นนั้น เขาก็หันไปมองคนที่นั่งหน้าบึ้งอยู่ข้างกายทันที ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางกระทันหัน นี่ไม่ใช่ทางกลับบ้านนี่ จะพาไปไหน
ไปคอนโด ถ้าวันนี้คุยกันไม่รู้เรื่อง ก็ไม่ต้องกลับบ้าน
ไม่ไป กลับไปส่งบ้านเดี๋ยวนี้นะ มือเล็กยื่นมาจับแขนแกร่งไว้
อย่าพระแพง อย่าทะเลาะกันในรถ
สายตาจริงจังมองมาที่เธอ ภาพเหตุการณ์ในอดีตก็ลอยเข้ามาในหัว มือเล็กจึงค่อยๆละออกจากแขนชายหนุ่ม แล้วนั่งนิ่งไปเงียบๆ จบตอนที่2แล้วนะคะท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวชักจะไปกันใหญ่แล้วล่ะค่ะ อลวนอลเวงกันแล้ว ตอนต่อไปจะเป็นยังไง มาติดตามกันต่อได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ